ไม่รู้ แผ่นดินที่ราบสูงไปทำอะไรให้เขาก็ไม่รู้เวรกรรมแท้ๆ ไม่รู้พวกผมไปทำอะไรให้เขาไปทำอะไรให้เขาผมก็ไม่รู้ เห็นว่าเขาไม่พูดเขาไม่ได้โง่นะเห็นว่าเขาไม่อยากต่อปากต่อคำเขาคือเขาคนซื่อ
เป็นไรครับเนี่ยซึมๆเนี่ยครับ
ที่ถามว่าอะไรนะ
เห็นหน้าเศร้าๆครับ
มันหลายเรื่อง เรื่องเมื่อคืนก็ เรื่องหนึ่ง
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ เออ ไม่รู้ แผ่นดินที่ราบสูงไปทำอะไรให้เขาก็ไม่รู้ เวรกรรมแท้ๆน่าสงสาร อย่าไปตอบไปโต้เขาเลยเอาเรื่องแรกนี่ก่อนเนี่ยเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรครับ
ก็กูบอกแผ่นดินที่ราบสูงอยู่นี่ไง
อ๋อ แล้วอีกเรื่องครับ
เอาเรื่องนี้ก่อน เรื่องนี้คือไอ้แจ็คแฟนฉันอีกเรื่องหลังนี่เรื่องไอ้แจ็คแฟนฉันแต่เรื่องเนี้ย
อืม
คือว่าไม่รู้พวกผมไปทำอะไรให้เขา ไปทำอะไรให้เขาผมก็ไม่รู้ ถ้าทำแล้วเจ็บช้ำน้ำใจอ่าผมก็ขอโทษแทนแล้วกัน แต่มันไม่ได้ทำอะไรก็ ไม่รู้มาว่าแผ่นดินที่ราบสูงผมได้ยังไงเออ พี่เคารพสิทธิส่วนบุคคลของน้องส่วนตัวของน้องพี่พี่เคารพนะแต่ว่า ประเทศไทยมีสี่ภาค ทุกคนมีวัฒนธรรมแต่ละภาคไม่เหมือนกัน มีความโดดเด่นไม่เหมือนกัน ฉะนั้น ก็ไม่เป็นไรถ้าน้องคิดว่า แผ่นดินที่ราบสูง ไม่ดีกับน้องก็ก็ก็ไม่เป็นไรพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องหรอก แต่พวกพี่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้น้องนะ เป็นกำลังใจให้น้องเสมอ จะอยู่เคียงข้าง น้องตลอด อืม ให้น้องสบายใจของน้องไปเลย นะ เห็นว่าเขาไม่พูดเขาไม่ได้โง่นะ เห็นว่าเขาไม่อยากต่อปากต่อคำเขาคือเขาคนซื่อ
ด่าพ่อด่าแม่ด้วย
ก็ไม่เป็นไรอืมว่ากันไปตามนั้น นี่ก็เบาๆบางๆนะไอ้น้อง ตามสบายถ้าน้องคิดว่าน้องพูดไปแล้วมีความสุขก็เอากันไป